สวัสดีค่ะ เย็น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 จ้า challenge หนึ่งร้อยชั้นอีกแล้วนะคะนี่ค่ะวงล้อเสียงไทยของ
ค่ะ ไปไป
โอเคงั้นเริ่มที่ฉันเลยนะฉันสีม่วง้
ได
ฉันได้สิบ
ฉันขอหนึ่งร้อยแล้วกันนะ
แจ็คกี้ได้หนึ่งส่วนคุณนายนะคะหนึ่งร้อยงานอาหารมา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 เด็ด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 
อ่ะ มันมัน เฮ้ย
โอ้ยพริกทอด
แม่
ดูสิอุ้ยแต่อันนี้มันไม่ค่อยสวยอะแบบมีแต่หนังมันอะ
เนี่ย
งั้นเรากินเลยนะ
พร้อมกัน
หนึ่งสองสาม อืม มันไม่ค่อยเผ็ดอะ
ฉันไม่ชอบพริกอ่ะดีนะฉันได้หนึ่งอ่ะอุ้ย
อืม อืม
บุญบาปแม่บุญบาปองลง
อืม อืม
นี่
อืม
ดูนี่
คุณนายกินไปเยอะๆสิกินเนื้อละชิ้นทำไมล่ะ
แต่มันมีนี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืมว้ายสงสารพวกจะกินไม่ได้กินเอ้า
อื ม
ยังน้ำลายเลย
อืม
อืม
แต่มันเผ็ดหน่อยอ่ะ
ยังมีเม็ดติดอยู่เลย
ฉันกินไปแค่เม็ดเดียวอ่ะฉันก็เผ็ดจะแย่อยู่แล้วเนี่ยพวกเธอกินไปได้ยังไงเนี่ย
เริ่มเผ็ดแล้วฉันไม่กินแล้วฉันจะกินอันนี้
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
เออ
งั้นอะต่อไปเป็นรอบของ
คุณนายก่อนอ่ะให้คุณนายก่อน
เอาไว้ไหนดีกว่า โอเคงั้นเริ่มเลย เย้ได้แค่สิบหนึ่งร้อยอ่ะต้องตกเป็นเงื้อมือของคนสวยแบบใช่ไหมมา
ไม่จริงหนึ่งร้อยอ่ะมันต้องเป็นของฉัน
หนึ่งสองสาม
มาก็รุ่งดามาก็รุ่งดา
โอ้ยมาจากประเทศฝรั่งเศสเลยเหรอ
ใช
อันเนี้ยมั่นจะต้องเป็นเศษฝรั่งนี่ดูสิของชิคกี้พายมีสีฟ้าสีชมพูอยู่กลางดูสิ
อืม
โอ้โห
ฉันกลับไปแล้วอ่ะ
งั้นกินแล้วนะ
อืม
อืม
อืมนุ่มอ่ะอืม
อร่อยมาก อันนี้เป็นน่าจะเป็นรสกาแฟ
อืมเอาเลยฉันได้รสสตรอเบอรี่ด้วยอืม
อืมเธออันนี้รสกล้วย
เหรอ อืมอืมอืม หอมอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมาก
รสสตรอเบอรี่
งั้นขอสีเหลืองหน่อยนะ
เธอลองซิว่ามันเป็นรสอะไร
สีเขียวรสอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยแม่
สาระสับปะรด หรือว่ากล้วยหอม
อืม
นะ
อืม สับปะรด
อืม
ใช่ไหม
อืมไม่ใช่
เหรออร่อยมากอะ
เสาวรสแม่
สับปะรด
ใช่
เออใช่เธอพูดออกมามันได้กลิ่นเลยอะ ว้าวงั้นอะรอบต่อไปนี้อะขอเอ้ยเอ้ยฉันตกใจเอ้ยฉันเอาคุณนายก่อน
ว้าย
อุ้ยเมื่อกี้ฉันแล้วนะ
โอ้คุณนาย
เอ้าเหรอฉันต่อใช่ไหม
ฉันสิ
อ้าวฉันก่อนฉันขอก่อน
โอเค แลตด
โอ๊ยโก้
ในรอยนี่ฮาเลยนะ
ฉันได้แค่ฉีบอะฉีบฉีบฉีบอะ
อีกแล้วเหรอฉันว่านะร้อยเนี่ยก็คงต้องเป็นฉันแล้วล่ะ
โอ้โห
อืม
นางแบบมีความมั่นใจ ฉันแรกนะเพราะว่าฉันอะมีเวทมนต์ค่ะ
โอ้
ว้าวอย่างน้อยเราก็ได้มีเดียม
อุ้ย ดีนะไม่มาเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์
ฮัมซูชีซูบากา
ฉันจะกิน ฉันจะกินแบบไหนดีอะฉันตั้งท่าไม่ถูกเลยอะโอเคงั้นแบบนี้
โอ้ยเธอเนี่ยลำบากเนาะ
อืมอืม
นี่ฉันต้องกินแบบนี้อ่ะ
อืม อืมอืม
โอ้
อื
อืม
ม
อร่อยอ่ะอืม
อืม
อืม อืม อ้าวอืม
โอ้ my god
อืม
อืม อืมอร่อยอ่ะอืม
อืม
อ่ะ อืม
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 ว้าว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 
มาฉันเลยเพราะว่าฉันน่ะยังไม่เคยได้กดคนแรกเลย
เอาเธอเลยเหรอ อุ้ยลุ้นมากอ่ะ อะไรอ่ะได้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งเลย
ค่ะ
ได้หนึ่งอ้ายงั้น
เดี๋ยว
หนึ่งกับสิบเธอเธอมาให้เลือกอะไรฉันต่อใช่ไหม
เออ
ฉันก่อนสิ เธอบ่อยเหลือเกิน
โอ้ยตายมีคนได้หนึ่
ได้หนึ่งบางทีอะนะมันอาจจะเป็นของไม่อร่อยก็ได้
งอ่ะ นี่มันทอง
นี่มันของดิ
อ้าว โอ้ แม่
โอ้ย ข้างในเป็นช็อกโกแลต
อื
อื
ม
ม โอ้ อร่อยว่ะแต่ทำได้แค่นิดเดียวอ่ะ
ฉันเนี่ยเหลืออีกตั้งหลายชิ้นเลยนะ ก็เป็นรอยอะจ้ะ ฉันอะไม่กินละคือไปทั้งเปลือกค่ะ
ใช่ใช่เธอกินไปทั้งเปลือกนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นทอง อืม อืม
อืม
อร่อยไหมอืมทองน่ะกินได้นะ
อ่า อ๋อ
อืม
อ๋อ ก็ พอ
เคี้ยวสิคะเคี้ยวค่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ้เคี้ยวให้ได้สิอึบอึบอึบอ้าวอ้าวอ้าวจมูกเธอละโอ้ยเหม็นเขียวว่ะ
อ้าวบอกครับ
ว้าวงั้นอะรอบนี้รอบของฉันใช่ไหม
เชิญเลยค่ะแม่เชิญเลย
ได้ โอเคงั้นใครต่อ
อ่ะได้เลย
อ่ะ
เอ้ย
นายได้หนึ่งคะแนนปรียา ทำไมฉันได้ได้ โอ้ยมันก็สมควรกับเธอนะฉันจะใส่วาซาบิ อันนี้วาซาบินะ โอเคแล้วก็จุ่มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ของฉันนะเป็นไข่ตุ้งนะมีชิ้นเดียวกิน
อื ม
อุ๊ยฉันลองบ้าง
อืม
จู
อืม อืมแต่กี้จะก็รอไปก่อนนะ
โอ๊ย
อืม อืม
อุ้ยโห
อืม เธอแอบกินของฉันอีกแล้วอะ
ปลาลงไปว่ายน้ำเหรอ
อืม โอ้ยแจ็คกี้ดูนี่สิ อืม อืม
สมน้ำหน้า
อืมสมน้ำหน้า
โอ้ย
อืม ดู แซ่บมาก
จริงมันแซ่บมากเลยอ่ะ อื
แหม
ม
หูยรอบเนี้ยให้เรายืนอ่ะมีอะไรหรือเปล่านะ
อืม มันก็ต้องสุดสปาโชว์
งั้นฉันก่อนใช่ไหม
เอาเลย
ทำไมฉันได้แค่สี่บ้า
ฉันได้หนึ่งร้อย
ฉันได้หนึ่งของเธอเลยอะ
อุ๊ยก็ไม่รู้สินะแก
โอเคงั้นอะเราอะกลับไปที่โต๊ะเลย
อ้าว
โอ้ my god หมากฝรั่งหมากฝรั่ง
โอ้ย
bubble roll
เธอ
โอ้ my god อุ้ยดูดิงั้นเราก็จะปิดมัน
อืม
อืม อืม อืม
อืม
อืม อืมอร่อยอร่อยอ่ะ อืม อืม ไม่หมดสักทีอ่ะ
Seven hours later.
ของฉันน่ะสามชิ้นหมดแล้วอ่ะแจ็คกี้งั้นของเธออ่ะก็กินต่อไปเรื่อยๆเลยให้มันได้หมากฝรั่งหนึ่งร้อยชั้นเลยเคี้ยวสิเคี้ยวสิยังไม่ถึงหนึ่งร้อยชั้นเลยอุ้ยมาดูว่าแจ็คกี้อ่ะเคี้ยวหมากฝรั่งหนึ่งร้อยชั้นมันจะเป็นยังไงนะแจ็คกี้ก็เคี้ยวสิคะงั้นยัด
อ้าว
เอ๊ะ
ครบหรือยังเนี่ย
น่าจะครบแล้วอ่ะ เป็นไรอ่ะเคี้ยวสิคะเคี้ยวสิคะ
อืมอืมอืม
ยัดอีกยัดอีกอ๋อ
เอ้
อี
ย จัดมาเลยค่ะ
เย้ ฉันได้สิบอีกแล้วอ่ะ
ฉันมีลุ้นหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนี่เธอนะเธอได้แค่หนึ่ง วิววิว ฉันได้สิบ
ฉันได้หนึ่งร้อย
โอ้ my god อุ้ยอุ้ยไม่
ได้หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยแล้วดูสิฉันต่อยมาแบบมันไม่รู้สึก
ฉันแบบของอร่อยอ่ะฉันจะได้หนึ่งตลอดเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วดิก็ดีแล้วนี่งั้นอ่ะฉันจะตามด้วยสีเขียวก่อนนะคะสีส้มค่ะ
โอ๊ย
อุ้ยดูนะ อืม
ฉันบอกเลยว่าฉันอ่ะจะกินให้คุ้มที่สุด
อืม สีม่วงอืมอืมหนึ่งสอง อืมสีแดงอืม
นะ
อืมอืม อืม อืมขาว
ขาวเหรอ
ตรึงตรึง อืม อืม
นี่ แล้วอันเดียวยังไม่หมดเหรอ
โอ้กินแบบคุ้มมากเลยนะ ดุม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  อืมอืม อืมอืม โอ้ อืม อืม โอ้ยอยากกินต่ออ่ะของเธอหมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้ว
ฉันมานะเราอ่ะไปซื้อดีกว่า
โอ๊ย ฉันอ่ะไม่เล่นแล้วอะไรกันกันได้หนึ่ง
เธอกินไปคนเดียวเลยนะ อืม